ตัวนี้มันสามารถที่จะเพิ่มระบบ Android ขึ้นมาอีกได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงแค่อันเดียวนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างระบบ Android เข้ามาในมือถือเราหลายๆอันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้นะครับจะมีวิธีการใช้ GMS นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลง GMS ให้ลำบากนะครับ นั่นก็คือการใช้ตัว VMOS นั่นเอง หรือว่าบางคนเรียก VMOS นะครับ หลักการของการใช้ VMOS นะครับก็คือจะเป็น Android บน Android อีกทีนะครับสำหรับเครื่องที่มี GMS อยู่แล้ว หรือว่าเครื่องที่ไม่มีก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับผม อันดับแรกนะครับให้เราทำการเข้าไปที่เบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ไปทำการ search ก่อนนะครับ VMOS นะครับอันนี้นะครับ search VMOS ก็เข้าไปที่นี่นะครับ vmos.com นะครับ vmos.com กดเข้าไปเลยครับ ก็เป็นปกตินะครับ เข้าไปปกติปุ๊บจะมีให้โหลด 2 อันนะครับ เราโหลดตัว VMOS Pro ดาวน์โหลดนะครับ กดไปเลยครับ ทำการโหลดนะครับ อนุญาตนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 48 เมกนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็ แนะนำนิดนึงครับ วิธีนี้ก็สำหรับคนที่ยังลง GMS ไม่ได้นะครับ หรือว่าขี้เกียจลงแล้วนะครับ ก็นำไปใช้ได้ นะครับ จะเป็นลักษณะการลง Android เวอร์ชันเก่าเข้าไปในเครื่องเราอีกทีนึงนะครับ เพื่อจำลองการใช้งานนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กด เปิดนะฮะ กดเปิดเลยนะครับ มันก็จะถามว่าให้เราติดตั้งใช่ไหมโอเค ก็ติดตั้งไปเลยครับ รอสักพักหนึ่งนะครับทำการติดตั้งอยู่ อันนี้มันเป็นแอปของในโทรศัพท์ผมนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันก็ detect นะฮะ โอเค เรียบร้อยปลอดภัยก็ start เปิดเลยครับ เปิดเสร็จนะครับ ก็ มันก็ไม่ให้ดู policy ต่างๆ ก็ confirm ไปเลยครับ มันก็พูดถึงของมันว่ามันยังไงยังไงนะครับ โอเค สไลด์ไปแล้วก็ enter นะครับ อันนี้ก็ authorize all นะครับ โอเค ต่อมาก็ติ๊กนี่เลยครับ อนุญาตให้แสดงเหนือแอปใดๆนะครับ เสร็จแล้วก็กด back กลับไปนะครับ มันถามก็อนุญาตไปครับ อนุญาต อนุญาตนะครับ อนุญาตเสร็จนะครับ ก็ ตรงนี้ ก็ติ๊กตรงนี้เลยครับ I am a regular user นะครับ โอเคไปนะฮะ แล้วให้ดาวน์โหลด ROM นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนกับเขาให้เลือกนะครับว่าจะ add virtual machine ตัวไหนนะครับ บางตัวก็ต้อง root บางตัวไม่ต้อง root อะไรเงี้ย แล้วก็เลือกตัวนี้ดีกว่าครับ no root นะครับ ตัว ROM 7.1 ตัวนี้นะครับ มัน no root standard เนี่ยนะกดไปเลยครับ กดโหลดนะฮะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์โหลดตรงนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ปืดปืดปืดนะฮะ ตัวนี้มันสามารถที่จะเพิ่ม ระบบ Android ขึ้นมาอีกได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงแค่อันเดียวนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้าง ระบบ Android เข้ามาในมือถือเราหลายๆอันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้านั้นให้ดูอีกทีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอมันโหลดไปก่อน อันนี้ก็ 87 88 90ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอเค ระหว่างนี้พอเสร็จแล้วเราก็กดบวกเลยครับ มันก็จะเป็น ROM installation นะครับ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่มี GMS นะครับ แต่ว่าหลักการทำงานเหมือนกันครับ เครื่องที่มี GMS ก็สามารถลงเพื่อจะเป็น โทรศัพท์อีกตัวหนึ่งอยู่ในเครื่องเรา เราสามารถล็อกอิน แอปที่มีเหมือนกัน แต่ว่าต้องการล็อกอิน2 Account ก็ทำได้ครับ เช่น Facebook นะครับ Line หรืออะไรอย่างนี้นะครับใกล้เสร็จแล้วครับ 90อ๋อยังไม่เสร็จนะฮะบูตก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังบูตเข้าระบบ VMOS 99% ตอนนี้ก็เข้ามาในตัวของโปรแกรม VMOS เรียบร้อยนะครับ ลักษณะตัวโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นตัวเดสก์ท็อปนะครับ ของโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีที่มันเด่นๆก็คือมีแกลเลอรี่นะครับ เข้าไป ตอนนี้ยังไม่มีรูปอะไรเราก็ไม่เป็นไรออกไปนะฮะ มี Play Store นะครับ แล้วก็มีเมนูตรงนี้ เมนูโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมี Setting สไลด์ขึ้นมาก็เป็น Setting นะครับอ๋อไปค้นหาแอปนะฮะ แล้วจะมี Setting อยู่ นะครับ แล้วก็มีการดาวน์โหลด มีกล้อง มีแกลเลอรี่ มี Play Store แล้วก็ตัวนี้เหมือนเป็นตัว Search Engine นะครับ Search Engine ของตัว VMOS ที่แถมมานะครับ โอเค ตอนนี้ลองเข้า Play Store ดูนะครับ มันก็ได้ทำการล็อกอินนะครับ Sign in นั่นแหละฮะ ผมทำการ Sign in สักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ Sign in ไปเรียบร้อยนะครับ ก็รอ Play Store โหลดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ Play Store โหลดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี แอปเหมือน Play Store ปกติเลยนะครับ ทำการดาวน์โหลดได้ปกติ เดี๋ยวผมลองโหลดให้ดูนะครับ ตัวแรกที่จะลองนะ YouTube ก่อนเลยครับ ลองดูนะครับว่าจะปกติไหมนะครับ ติดตั้ง มันจะมีความหน่วงๆช้าๆนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับเป็น Android เวอร์ชันเก่า นะครับให้มันโหลดไปรออันต่อไป ลองค้น Map ดูนะครับ ดูใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็โหลดได้ปกตินะครับ มาระหว่างนี้เรามาดู YouTube มาแล้วนะครับกดเข้าไปดูเลยครับ กดเข้าไปครับ
ทางน้องก้าวเนี่ยเขาได้มีการพูดคุยกับทางคุณเจนนี่เนี่ย
ก็ดูได้
ว่าจะมีการแบ่งกัน 30-70 เนี่ยคือเหมือนกับเป็น
ปกติ นะครับ ดูได้ปกติใช้งานได้นะครับ มาดูที่ Map กันบ้างครับ Google Map นะครับเป็นยังไงบ้าง ลองกดดู location นะครับว่าตรงหรือเปล่าสามารถหา location ได้ไหม นะครับ ที่มันช้าๆอาจจะเป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมนะครับ มันก็จะหน่วงๆหน่อย ขึ้นช้ามากนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อนนะครับลองไปโหลดตัวอื่นดูนะครับ ลองโหลด Google Drive นะครับ อีเมลนี้ผมยังไม่เคยมี Google Drive เลยนะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไง ก็คงไม่มีปัญหาหรอกครับใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่ามันจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่เครื่องของคุณแล้วก็ อยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีรายการนะก็ใช้ได้ปกติแหละครับ New อะไรได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ลองดูเวลาโทรเข้าจะเป็นยังไงนะฮะ ลองดูนะฮะระหว่างที่เปิด ตัว VMOS อยู่นะครับ ถ้ามีสายโทรเข้านะครับ ถ้าสายโทรเข้ามันก็จะเป็นลักษณะขึ้นมาข้างบนนะครับ เหมือนกับว่า แอปมันเปิดอยู่ปกตินะฮะ ก็จะมี ลักษณะโทรเข้านะครับก็รับได้ปกติ วิธีการออกโปรแกรมนะครับตัวแอปก็ง่ายๆครับผมกดที่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็กดที่ stop ครับ เท่านี้ครับก็จะออกมาในส่วนของด้านนอกแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกครับสามารถที่ add เพิ่มได้นะครับ add virtual machine ได้ กดเข้าไปก็ทำการโหลดตัว ROM ตัวอื่นเข้ามาเสริมได้นะครับ จะเพิ่มกี่อันก็ได้นะครับก็เพิ่มไปเรื่อยนะครับแต่ อันเดียวก็พอแล้วครับ นะฮะอันนี้ก็ login ไม่มีอะไร Home คราวนี้เราออกมาก็เรียบร้อยครับ ตัว VMOS Pro ก็จะเป็นลักษณะไอคอนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ อยู่ในหน้าตาของโทรศัพท์ปกติเวลาใช้งานก็กดเข้าไปแบบนี้ครับ ก็เลือก กดเล่นนะครับ ก็รอ แบบช่วงแรกนะครับ ก็ใช้งานวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับลองไปใช้ดูได้นะครับไม่ได้ยากเกินไปนะครับ รอโหลดสักครู่ก็คราวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าในนี้จะไม่มีโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องไปโทรศัพท์ข้างนอกนะฮะ ก็ใช้ได้ครับใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มี GMS นะครับหรือว่าลงขี้เกียจลงนะครับช่วงนี้ก็ รู้สึกว่า Google นี่ก็ ขยันแบนจริงๆนะครับวิธีการ ลง GMS นะครับลงได้ไม่กี่วันก็โดนแล้วนะครับ คิดแล้วก็เหนื่อยนะครับ ระหว่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย